กระบะแคปนะคะ ยกสูง Prerunner แบรนด์หลัก วันนี้จัดมาให้แล้วปี 20 เลขไมล์60,000 คันนี้ทุบราคากว่า 50,000 บาทค่ะ จากราคาปกติขายอยู่ที่ 637,000 เฉพาะคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้น ย้ำว่าเท่านั้นนะ เอาไปเลยสูงสุดถึง 50,000 บาท ข้างในจะสวยขนาดไหน มีโปรโมชั่นอะไร ติดตามไปจนถึงท้ายคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้ค่ะโบมีกระบะแคป Prerunner นะ หรือว่าแคปยกสูงเกียร์ manual อยากจะมาแนะนำคันนี้ทุกคนจะได้รถปีใหม่ด้วยเป็นรถปี 2020 แล้วที่สำคัญส่วนลดนะคะทุกคนค่ะกว่า 50,000 บาท เฉพาะคนที่ดูจากคลิปนี้เท่านั้น แอบกระซิบนะว่ารถจริงรถจังไม่มีบวกดอกเพิ่มแน่นอนค่ะ วันนี้ค่ะคันนี้คือเจ้าตัว Toyota Hilux Revo ค่ะ ตัว 2.4 นะ ตัวนี้เป็นตัว Prerunner ทุกคนจะได้ตัวที่เป็นยกสูงเลยค่ะ แล้วก็เป็นตัว เขาเรียกว่าเป็นตัวโฉมแบบนี้แล้ว เป็นโฉมปี 2020 นะ แล้วก็เป็นตัวยกสูงของแท้เลยนะ ตัว Prerunner หน้าตารูปโฉม เชื่อว่าหลายคนคงจะเห็นหน้าค่าตากันเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันต่อนะ คันนี้ก็จะได้รถปี 20 แบบนี้เลยนะคะ เลขไมล์60,000 แท้เลยนะทุกคนค่ะ ยางเยอะเอยอะไรเอยนะ ตัวนี้รถสวยมาก ให้ดู body รอบคันก่อนนะ คลิปนี้ขออนุญาตไม่แกะเม็ดอาร์คให้ดู เพราะเรามีไฟล์ตรวจสภาพให้ดูกันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาหน้าหลังประตูหน้าประตูหลังฝากระโปรงหลังแคปเขิบเอยอะไรเอยมีตรวจสภาพแล้วจากบริษัท Go Inspection นะว่ารถมีชนหนักมีน้ำท่วมหรือเปล่า แล้วก็รถกอไมล์มาไหมนะทุกคนนี่เห็นปะพอเป็นตัวนะ Revo นะคะ Hilux Revo ตัว Prerunner นะ มันก็จะมีนี่กล้องมองหลังให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้ทะเบียน 3726 อ่ะเดี๋ยวมาดูข้างนี้กันต่อ body เอยอะไรเอยขาวจั๊วมากๆ ถ้าวันนี้คุณจะซื้อกระบะสักหนึ่งคัน พ่อค้าแม่ค้า ผู้รับเหมาแน่นอนอยากได้ตัว Prerunner อยากได้ตัวสูงอยู่แล้วเอาไว้ขนของค่ะ แต่ถ้าจะต้องลงทุนถึง 40,000 50,000 60,000 70,000 ถึง 100,000 บาท ไม่ต้องลงทุนค่ะ มาหาเรา คันนี้ออกรถ0%ได้เลย ให้ดูน็อตบริเวณนะคะ แคปด้านข้างก่อน แคปเปิดได้ค่ะทุกคนค่ะ ตัวนี้เป็น Revo นะคะ ก็ได้เป็นตัว Mid ด้วย 2.4 Prerunner ไมล์ 20 นะทุกคนค่ะ คันนี้เลขไมล์60,000 เท่านั้นดูดิ ดูสภาพข้างในให้ดูเลย คือเดิมๆจากโรงงานโตโยต้านะคะ รถเดิมๆเกียร์ manual ขับสนุกมากทุกคนค่ะอ่ะ เดี๋ยวโบพาไปดูข้างในกันต่อว่าคันนี้เลขไมล์60,000 จริงหรือเปล่านะ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะว่าใครได้คันนี้ไปโคตรโชคดีเลยรถปี 20 ได้กระบะสูง เงินลงทุนไม่ต้องใช้สักบาทนะ แล้วก็ที่สำคัญสามารถทำโปรโมชั่นนะรับรถวันนี้ผ่อนกี่ปีหน้าได้ด้วย ไปดูข้างในกันต่อเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้พาทุกคนเข้ามาอยู่ที่บริเวณด้านในของเจ้าตัวนะคะ Hilux Revo 2.4 นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Smart Cab Prerunner ตัว Mid ก็คือตัวยกสูงนั่นเองค่ะ Prerunner นะคะ ข้างในพอเป็นตัว Mid ก็จะมาเจอกับพวงมาลัยที่เป็น multifunction นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้อะไรได้ เลขไมล์คันนี้ซูมเข้าไปดู 64,089 กิโลเมตร รับประกันไมล์แท้ให้ด้วยนะคะ ตั้งแต่สัญญาจองเลยนะ แล้วก็เหมือนที่ย้ำไปน้องคันนี้ มีการันตีตรวจสภาพแล้วจากบริษัท Go Inspection นะคะ รอบคันเอ่ยอะไรเอ่ยทุกคนจะเจอแบบนี้เลยเห็นไหม หน้ารถของเราทุกคันจะมี warranty ตรวจสภาพแบบนี้นะคะ เป็นเว็บไซต์จากเว็บไซต์รถโดนใจนะ เว็บนี้เนี่ย รถที่จะลงเว็บนี้ได้เนี่ยก็จะต้องตรวจสภาพเรียบร้อยแล้วนี่ทะเบียนตรงนะคะ 726 นะคะ แล้วก็รุ่นปีเอยอะไรเอยตามนี้เลยนะ ใครอยากดูไฟล์ตรวจสภาพนะคะทุกคนสามารถที่จะทักมาขอกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราได้มีให้ดูเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะข้างในใหม่แบบนี้เลย เลขไมล์64,000ได้กิ๊บๆแบบนี้เลยค่ะ พอเป็นตัวที่เป็นตัว Mid นะ มันก็จะมีแบบดีไซน์มีเอยอะไรเอยนะคะ มากับกล้องถอยแหละใครที่บอกว่าขับกระบะมันถอยลำบากถอยยากนะคะ มองไม่เห็นนี่มีให้เรียบร้อยแล้วกับเกียร์ manual 6 speed แบบนี้นะคะ ก็ขับสนุกแน่นอนทุกคนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคลัตช์ไม่แข็งด้วยนะ ชอบมากเลยสำหรับ Revo นะ อันนี้ก็มีระบบการลื่นไถลมาให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แล้วก็มีโหมด Eco มีโหมด Power เครื่องยนต์ 2,400 cc ก็เป็นเครื่องยนต์ที่กำลังพอดีนะคะ กับขนาดรถ body รถไซส์รถ แล้วก็รองรับในเรื่องของการขนของต่างๆ อะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ทุกคน ข้างในคือโคตรใหม่เลยดูดิเห็นปะ หนังหนึ่งตรงนี้เป็นหุ้มหนังนะก็มีดงมีด้ายอะไรเอ่ยคือรถใหม่มากๆ เลขไมล์64,000เท่านั้นได้รถปี 2020 ด้วยนะคะ วันนี้จะซื้อรถสักคันหนึ่งไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมาย มารับรถกับเราไม่ต้องใช้เงินออกรถเอาแค่เครดิตมาแลกกับเรา แล้วก็เอารถไปเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยังสามารถทำโปรโมชั่นผ่อนอีกทีปีหน้าได้ด้วยนะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันค่ะ แล้วก็รวมไปถึงโปรโมชั่นท้ายคลิปที่โบบอกไว้ว่าลดสูงสุดกว่า 50,000ในรถจริงๆ ไปดูท้ายคลิปกันเลยค่ะ เอาละค่ะนี่ก็คือหน้าตาเครื่องยนต์ของ Revo 2.4 นะคะ เป็นที่เป็นตัว Mid นะคะ แล้วก็เป็นตัว Prerunner ที่เป็นยกสูงนะ หน้าตาเครื่องยนต์ก็ประมาณนี้เลยนะคะ อย่างที่บอกไปทุกคน ถ้ากังวลรถชนหนักกังวลรถน้ำท่วมกังวลรถก่อใหม่มีไฟตรวจสภาพมี warranty ตรวจสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเจ้าตัว Revo คันนี้นะคะ และก็ที่สำคัญต้องบอกอย่างนี้เลยค่ะ ว่าวันนี้ใครที่มาจากคลิปนี้โบให้ส่วนลดเลยจากปกติหน้าป้าย 637,000 ใครที่มาจากคลิปนี้เฉพาะคลิปนี้เท่านั้น เอาไปเลยค่ะราคาสุดพิเศษคันนี้ 587,000 บาทค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นผ่อนเริ่มต้น 9,000 กว่าบาทเท่านั้น และใครที่บอกว่าน้องโบพี่อยากได้รถนะ แต่ว่าพี่อยากผ่อนปีหน้าแต่พี่อยากใช้รถปีนี้พี่จะทำยังไงดี อยากเก็บเงินไปเที่ยวปีใหม่ก่อน อยากเก็บเงินเอาไว้ลงทุนก่อนช่วยพี่ได้ไหม ได้แน่นอนค่ะสำหรับคนที่มาจากคลิปนี้ค่ะ มีบริการนะคะทุกคนค่ะกับโปรโมชั่นไปผ่อนอีกทีปีหน้าแต่รับรถวันนี้นะคะ และโปรโมชั่นที่โบแจ้งไปเป็นโปรโมชั่นภายในเดือนนี้เท่านั้น ใครที่เห็นคลิปนี้ในเดือนนี้วันนี้ถือว่าคุณโชคดีมากๆเลยกับส่วนลดแล้วก็โปรโมชั่นที่เอื้ออำนวยต่อการออกรถขนาดนี้ ซื้อคันนี้ไม่ต้องเอาเงินดาวน์มา ไม่ต้องเอาเงินออกรถมานะคะ เอาแค่เครดิตมาแลกกับเราเท่านั้นเองค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะโบและเจ้า Revo คันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยากได้คันนี้อยู่จังหวัดไหนก็ออกได้ค่ะเหนือกลางอีสานใต้3จังหวัดชายแดนภาคใต้เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะสำหรับวันนี้โบและเจ้า Revo คันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ